I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Annie Ford ทีมงาน Ford บานปลายจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้พิเศษยังไงแอนมาพร้อมกับ Ford Ranger XLS นั่นเองอ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น Cab XLS นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งปกติ cab ตัวเริ่มต้นอันนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะต้องบอกก่อน cab ตัวเริ่มต้นของ Ford เนี่ยจะเป็นรุ่น XL ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นที่ขยับเพิ่มขึ้นมาจากตัว XL นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น XLS นะคะ จะสังเกตง่ายๆคือตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาแบบนี้สำหรับรุ่น XL เนี่ยตัวกระจังหน้าหรือว่ารอบคันของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านหมดเลย เดี๋ยวแอนจะพามาดูว่าราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างสำหรับรุ่นนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนนะคะอ่าสำหรับ Ford Ranger รุ่น XLS นะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตร เครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างเหมือนกับตัว XL หมดเลยนะคะ แบบนี้ จะสังเกตว่า Ford เขาจะยกพวกไดชาร์จไดสตาร์ททุกอย่างไว้สูงหมดเลยนะคะ รถคันนี้สามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง หกสิบ เซนเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเตี้ยก็ตามนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีออปชันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ขออนุญาตพาชมออปชันที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ อ่านอกจากตัวกระจังหน้าที่เป็นสีเทาเป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนได้อยากได้ชุดแต่งแบบไหนเนี่ยบอกแอนได้เลยเนาะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ คันนี้จะสังเกตว่าเขาจะเป็นโคมลมดำอยู่ด้านใน ก็จะทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เขาจะมีความดุดันอยู่ในตัวอยู่แล้ว สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว XL อีกอย่างนึงก็คือไฟตัดหมอก ตัวนี้จะได้ไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีลูกค้าถามแอนเข้ามาค่อนข้างเยอะกับเจ้าตัว XLS ที่หายไปค่อนข้างนานวันนี้กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้จะมีล้อแม็กมาจากโรงงานแบบนี้เลย ส่วนเจ้าตัว XL จะเป็นตัวล้อกระทะนะคะ ตัวนี้จะได้ล้อแม็กแบบนี้เลย จะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนรอบคันเนี่ยก็จะเป็นดำด้านในส่วนของแก้มข้าง กระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ ขออนุญาตพาชมภายในนะคะสำหรับภายในคันนี้ ภายในรุ่นนี้เนี่ยพิเศษอีกอย่างก็คือจะมีหน้าจอที่เพิ่มเข้ามาให้นะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว พร้อมซิงค์ใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถ เอ่อเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลย รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะพวงมาลัยก็จะมีมัลติฟังก์ชันมาให้แล้ว รุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเนี่ยเขาจะทำงานหน่วงตามความเร็วของรถเนาะเวลาที่ลูกค้าขับรถ จะรู้สึกว่าขับขี่มั่นใจมากขึ้นทุกช่วงความเร็วเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าระบบรักษาความปลอดภัยเขาก็ให้มาครบด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะ มี Airbag ให้ด้วยนะคะ Airbag คู่หน้าค่ะ กระจกมองข้างคันนี้ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ขออนุญาตพาชมรอบๆคันนะคะ อีกอย่างหนึ่งลูกค้าก็ตัวตัวนี้ลูกค้าก็ไฮไลท์เป็นพิเศษเลยนะ คันนี้จะมีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้จากโรงงานแบบนี้ด้วย เนี่ยค่ะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เขาจะมีสติกเกอร์ติดเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับสติกเกอร์ Ranger ด้านท้ายขนาดใหญ่แบบนี้เลย มือจับก็จะเป็นสีดำด้านแล้ว ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าลูกค้าดูรถเป็นสีอะไรก็ตามกันชนท้ายอะค่ะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อย่างคันนี้ค่ะรถเป็นสีดำกันชนท้ายก็จะเป็นสีดำถ้าลูกค้าดูรถเป็นสีขาวกันชนท้ายก็จะเป็นสีขาว แต่ ชุดแต่งพวกนี้ที่มาจากโรงงานลูกค้าสามารถเลือกและเปลี่ยนได้นะคะจะมีบริการคือจะมีแบบแต่งรถไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เลือกได้หมดเลย ไฟท้ายก็จะมีขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้ นอกจากตัว เอ็กซ์ แอล แล้วแอนก็จะมีตัว เอ็กซ์ แอล เอส ตัวนี้เนาะเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ตอนนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงแอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford by Annie เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวคลิปต่อๆไปให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยแอนเคยมีการทำช่อง YouTube มาแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าแอนโดนแฮ็กช่องเก่าอะค่ะก็เลยมาทำช่องใหม่เนาะรบกวนลูกค้าที่เห็นคลิปนี้แล้วก็เคยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ รบกวนเข้ามากดเป็นกำลังใจในการทำรีวิวช่อง YouTube ใหม่ให้แอนนิดนึงเนาะแล้วก็ถ้ามีรถอื่นๆมาใหม่ๆ สัญญาว่าจะมารีวิวให้ดูก่อนก่อนใครเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้แอนรีวิวเป็นเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอนอาจจะเอารุ่นนี้นะคะ ไปแต่งแล้วเอามารีวิวให้ลูกค้าดูอีกทีนึงเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย